สติกเกอร์ลายเขาเรียกผมว่าแมวตุ๊กติ๊กร้องเหมียวเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้โหลดได้เลยที่ ไลน์ Store
ช่วงพี่เส้าตอบเม้นท์มาเลยดีกว่าคำถามแรกชอบงูมากอยากเลี้ยงมากๆแต่แม่กลัวงูเลี้ยงในห้องก็โดนด่าเลี้ยงข้างนอกก็กลัวแม่ตกใจพี่เส้าซื้อบ้านให้หน่อยฮ่าฮ่าฮ่าปกติงูเขาไม่เลี้ยงแบบปล่อยเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่แล้วนะครับเพราะจะหายได้ต้องมีตู้กระจกแบบตู้ปลาอันใหญ่ๆไว้ให้เขาอยู่นะครับพี่เส้าตอบเม้นพี่เส้าทำไมพี่ไม่ยิ้มเลยและพี่ใครภาคพี่เส้ากับน้องฟูแอนเส้าจูพี่เป็นแมวยิ้มไม่ได้ครับแต่ยิ้มในใจได้นะคนภาคไม่มีพวกพี่เนี่ยพูดกันเองพี่เส้าค่ะแมวหนูเจ็บตาค่ะใช้ยาหยอดตาได้ไหมค่ะหนูอยากรู้ค่ะต้องพาไปหาสัตวแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องนะครับถ้าต้องใช้ยาหยอดตาหมอจะเป็นคนให้มาเองครับห้ามเอาของคนหยอดเด็ดขาดพี่เส้าค่ะแมวที่บ้านหนูอะค่ะมันมาร้องเหมียวเหมียวมันแปลว่าอะไรค่ะและเวลามันไม่ได้กินข้าวมันหิวมากไหมค่ะเวลาน้องไม่ได้กินข้าวน้องหิวไม่ได้หรอครับแมวก็มีชีวิตเหมือนเราเนี่ยแหละเราหิวเป็นเจ็บเป็นเสียใจเป็นเขาก็เหมือนกับเราทุกๆอย่างนั่นแหละครับแค่พูดไม่ได้เท่านั้นเองพี่เส้าค่ะพม่ากินแมวได้หรือเปล่าค่ะพม่าชาวพม่านั่นแหละครับไม่ว่าจะชาวอะไรชาวพม่าชาวไทยอังกฤษจีนอเมริกาก็มีคนที่กินหมากินแมวเหมือนกันหมดแหละครับแต่เป็นแค่คนส่วนน้อยมากๆเท่านั้นซึ่งก็ไม่เป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่อยู่ดีพี่เส้าเหมือนสัตว์อะไรนอกจากแมวเหมือนคนครับเหมือนณเดชน์คุมิยะแมวหนูท้องเป็นไรคะเป็นแมวตัวเมียสิครับหนูเคยแต๋วหน้าให้แมวด้วยตอนเด็กมากๆมันจะทำให้เป็นอะไรไหมคะอันตรายมากๆครับเพราะเครื่องสำอางเนี่ยมีสารเคมีที่มีอันตรายต่อแมวมากๆเมื่อกินเข้าไปแล้วแมวเนี่ยเขามักจะเลียทำความสะอาดตัวอยู่เสมอทำให้กลืนเข้าไปได้ง่ายนะครับห้ามแต่งหน้าให้แมวโดยเด็ดขาดตกลงใครเป็นเจ้าของกันแน่คะก็คนที่เป็นเจ้าของนั่นแหละครับเป็นเจ้าของถ้าโลกนี้ไม่มีเงินจะเป็นยังไงคะตอบเถิดสาธุเงินทุกเงินเลยไหมครับถ้าไม่มีทั้งเงินสดเงินดิจิตอลเงินทุกอย่างก็คงต้องใช้การแลกเปลี่ยนเอาแบบสมัยก่อนนู่นนะพี่ว่าบ้านนั้นเลี้ยงไก่บ้านนี้ปลูกผักเอาผักไปแลกไก่เอาไก่มาแลกผักอะไรอย่างเงี้ยแมวมันยิ้มโคตรน่ากลัวมีเหนียงด้วยครับเอิมคิดตามแล้วก็น่ากลัวจริงๆนะเนี่ยเพราะรูปปกพี่เส้าเปลี่ยนไปวาเลนไทน์พี่เส้าทำอะไรคะนอนอยู่บ้านสิครับคนโสดอย่างพี่เนี่ยพี่เส้าค่ะแมวมาจากอะไรคะมาจากแม่แมวสิครับน้ำพุแมวให้หมากินได้ไหมคะได้สิครับหนูชอบแมวมากๆแต่แมวไม่ให้เลี้ยงค่ะทำไมแมวหยิ่งจังเลยครับโตขึ้นอยากเลี้ยงแมววิเชียรมาศกับหมาไซบีเรียนฮัสกี้แต่อยากรู้ว่ามันจะกัดกันทะเลาะกันไหมถ้าเลี้ยงด้วยกันตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ไม่ทะเลาะกันหรอกครับเป็นเพื่อนซี้กันหนูถามมาหลายคลิปแล้วนะคะว่าแมวกินนมวัวจะเป็นไรไหมคะรักพี่เส้ากับน้องฟูพี่ก็ตอบไปแล้วในคลิปก่อนๆอู้ตั้งหลายคลิปเลยนะครับว่าไม่ได้นะครับหมากับลิงอะไรฉลาดกว่ากันลิงครับเพราะลิงสามารถคิดเป็นสองชั้นได้ไม่เหมือนกับหมาแมวเช่นหมาแมวถ้ารักก็คือรักเกลียดก็คือเกลียดคิดยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นนะครับแต่ลิงเนี่ยสามารถคิดสองชั้นได้ก็คือในใจเกลียดเราแต่แกล้งแสดงออกว่ารักได้หรือเรียกง่ายๆว่าลิงเนี่ยเสแสร้งเป็นจ ริงๆอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามอะไรโดนๆเด็ดๆนะครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้แล้วก็มีน้องหลายๆคนนะครับอยากให้พี่ตอบคำถามแต่คำถามส่วนใหญ่เนี่ยพี่ตอบไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับยังไงก็ลองดูคลิปพี่เส้าตอบเม้นคลิปเก่าๆดูก่อนนะครับเผื่อมีคำตอบที่น้องๆสงสัยพี่จะไม่ตอบคำถามซ้ำๆเก่าๆนะครับต้องขออภัยมาด้วยนะที่นี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ